ตอนนี้เราจะมาฉีดวัคซีนนะคะ เราสามารถเข้ามาตามร้านขายยาอย่างนี้ได้เลย ร้านขายยาทั่วไป chemist เนาะ ไม่คือไม่ต้องไป book ที่สถานที่เขาฉีดหรือว่าโรงพยาบาลหรือว่าอะไรเลย แล้วก็มันเพิ่งเข้ามา เพิ่งนำ Moderna เข้ามาที่ออสเตรเลีย ก็เราเลือกที่จะมาฉีด Moderna ซึ่งก็ใครอยากจะมาฉีดก็เดี๋ยวหลังจากปล่อยคลิปนี้ก็คงมีคนมาแล้วล่ะ
แล้วคำถามยอดฮิตฟรีไหมคะ
ฟรีนะคะ ประเทศออสเตรเลียเราฉีดฟรีนะคะ เราสามารถ book วัคซีนได้ทุกที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น chemist ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้เพื่อนไม่ให้ให้ให้บอกว่าตรงไหน <laughs> เพื่อนบอกว่ากลัวทุกคนจะมาเขาเรียกอะไร จะมามาใช้สิทธิ์ก่อน
ใช่ ใครอยากฉีด Pfizer ก็ฉีดไป
อันนี้เรามาฉีดมาดอนน่านะคะ
มาดอน
มาโดน่า
โมเดอร์นาอีดอก
ใช่ไหมโมเดอร์นาเหรอ
ใช่จ้ะ
มันก็ดีสูสีกันนั่นแหละ แต่ว่าคือมันก็ง่ายไม่ต้องไปโรงพยาบาลด้วย แล้วก็มันร้านขายยาเราก็ book เข้ามาได้เลย ก็คือเราได้เอกสารมา ตอนเรามาถึงคลินิกเนาะเขาก็จะเอาเอกสารที่เราลงทะเบียนมา ก่อนที่เราจะมาวันนี้ก็ได้ข้อความมาเมื่อวานนะคะ ก็วันนี้เราก็มาติ๊กตามนี้เลย ตามเอกสาร ก็ recheck ชื่อนามสกุลของเรานะคะ แล้วก็ recheck ว่าเบอร์เกิดตรงไหม แล้วก็จากนั้นก็ติ๊กว่ามีอาการนู่นนี่นั่นหรือเปล่า แล้วก็เราติ๊ก no หมดเลยเพราะไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ แล้วก็เซ็น ก็คือการมาฉีดวัคซีนนะคะ มันมีหลากหลายจุดมากเลย และอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งก็คือร้านขายยาทั่วไปเนาะ สามารถ book แล้วก็มา book จากร้านขายยาแล้วก็มาฉีดได้เลย ถือว่าง่ายมาก easy มากเลยค่ะ chemist ก็เหมือนร้านขายยาบ้านเราเลย คุณหมอก็จะถามว่าเรามีอาการอะไรมาไหม ก่อนหน้านั้นเราฉีดวัคซีนอะไรมาหรือเปล่า แล้วก็ถามอาการนู่นนี่นั่นก่อนที่เราจะเข้าไปฉีดนั่นเอง ก็บอกหมอไปว่าที่ผ่านมาเราไปฉีด เอช พี วี ก่อนหน้านั้นเป็นเจ็ดวันหมอก็บอกไม่เป็นไร no worry ฉีดได้นู่นนี่นั่นโอเคไหม อันนี้คือให้มานั่งทำอะไรคะ
เราดูอาการค่ะ
ต้องรอดูอาการเหรอ ไฟเซอร์ก็ต้องอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่สิบห้านาทีสิบห้านาทีแล้วค่อยไป
เหมือนกันหมดเลยเหรอ ถ้าไม่เป็นอะไรไม่วูบก็ไปได้เลย
ถ้าไม่วูบหรือไม่แบบหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย ค่อยกลับ
โอเคค่ะ ก็ตอนนี้เราดูอาการแล้วอาการก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ถามว่ามีอาการเวียนหัวหน้ามืดไหมก็ไม่มีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าฉีดแบบเบามาก แล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเลยณตอนนี้นะ หลังจากฉีดมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ สี่ ชั่วโมงได้ก็ไม่มีอาการป่วยนะคะ นอกจากปวดแขนเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ ก็อย่างที่บอกว่า ต่างประเทศเขาไม่ค่อยนิยมฉีดวัคซีนกันเพราะว่าอิสรภาพมันก็จะฉีดไม่ฉีดก็ได้ แต่ว่าตอนนี้รัฐบาลก็เริ่มมาควบคุมว่าถ้าเกิดคุณไม่ฉีดก็คุณอาจจะไม่ได้ใช้สิทธิ์อ่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็มาพอมีแบบนี้เราก็เลยจำเป็นต้องไปฉีดกันนะคะ แต่ว่าก็ยังมีผู้คนที่ไม่ได้อยากจะฉีดก็ไปประท้วง ก็มันเป็นอิสรภาพของเขาเรียกว่าอะไรสิทธิเสรีภาพของบุคคลด้วย ก็แล้วแต่เขาเลยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าต่างประเทศจะมีเหตุการณ์ประมาณนี้นะ